สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
อุ๊ยตายเออสวัสดีครับ
หายแล้วเลย
ยังไม่หาย
เสียงดีมากอ่าเจ้าของบ้านท่านหนึ่ง
สวัสดีครับ
อ๋อ อ่ะวันนี้
สนใจบ้านเหรอคะ
อะไรครับ
สนใจบ้าน
ถึงแล้วจ้า
ซื้อแล้วจ้ะ
เออ
เขาจองแล้วจ้าเมื่อสี่วันที่แล้ว
เออ
โอ้ย
เออ
ว้ายรู้เยอะ
ไม่ฟังบนเวที
ก็เขาพูดบนเวที
อ่ะเริ่มจากวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
เออ
โอ้วันนี้ร่วมงานของ เอส ซี Asset ผมว่าที่เขาจ้างผมเพราะผมเป็นลูกบ้านเขาแล้วนี่แหละ
เออ เราทำสำเร็จแล้ว
สดๆร้อนๆเลยใช่ไหมครับวางเงินแบบสี่ห้าวันที่บอก
อะไร ใช่เพิ่งวางเงินไปเองครับใช่ใช่ใช่แล้วก็เออดีใจครับดีใจที่เออเขาเลือกมาเอ้ยเขาเลือกเลือกผมมาร่วมงานครับเพราะว่าก็เออด้วยความที่เป็นลูกค้าจริงๆด้วยแหละแล้วก็ด้วยความที่ผม
อืมครับ
ไว้ใจกับทางเอ่อ เอส ซี มากๆ
ในฐานะลูกบ้าน
อืม จริงๆก่อนที่จะได้มามาจองบ้านมาซื้อบ้านเป็นชิ้นใหญ่เรามีการศึกษายังไงบ้างก่อนที่ตัดสินใจมา
โหดูดูหลายที่เลยครับดูดูหลายสิบที่เลยครับใช่แล้วก็ผมอะจริงๆอะจองไว้อีกที่หนึ่งแล้วด้วยแล้วก็ เรียกว่าอะไรถอนเงินจองมาแต่เป็นของ
อ่า
เอส ซี เหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าด้วยเรื่องทำเลด้วยถ้ามันอยู่ใกล้เมืองมากๆมันก็จะที่เล็กใช่ก็ดูดูหลายที่เลยครับดูหลายที่เพราะว่ารู้สึกว่าบ้านมันสำคัญมากๆอะอยู่กับเรา นานมากๆแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยอยู่กับแม่ด้วยก็ ดูเยอะเป็นพิเศษเยอะมากๆ
อืม
อืม
โครงการนี้มันมีดีอะไรเราถึงตัดสินใจในการที่ว่าเคาะเลยสำหรับโครงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
โครงการนี้มีดียังไงเหรอโอ้เรื่องเรื่องความปลอดภัยครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่ผมเป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็เอ่อเรื่องความสำเรื่องเรื่องความปลอดภัยของทั้งทางบ้านด้วยทั้งของผมเองด้วยทั้งของแม่เองด้วยก็สำคัญมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากดูโครงการที่
อืม
เออรักษาความปลอดภัยได้ดีครับแล้วก็ด้วยความที่ เอส ซี Asset น่าเชื่อถืออยู่แล้วด้วยเป็นเป็นบริษัทที่อยู่มานานมากๆแล้วก็ต้นๆของไทยอะครับก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้แหละเชื่อใจได้แล้วก็ด้วยทำเลด้วยด้วย บ้านที่ดีไซน์ดีด้วย
อืมอย่างพอเราจองไปแล้วมันถูกใจตรงไหนในบ้านมัน บ้านในฝันของเราต้องมีอะไรต้องยังไง
ถูกใจตรงไหนเหรอครับถูกใจตรง
อืม
ผมว่าทำเล ใช่รู้จักทำเลนั้นดีอยู่แล้วครับแล้วก็เอ่อ ด้วยบรรยากาศรอบโครงการผมรู้สึกว่าพื้นที่สีเขียวเยอะดีแล้วก็ ดีไซน์ ดีไซน์ของเรียกว่าอะไรอะมันมันมีหลายอย่างของเอ
อ่าอ่า
ซี มีเรเนซองส์มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกสวยมากแล้วก็เอ่อด้วยตัวบ้านก็ ใหญ่พอสมควรแบบใหญ่ใหญ่ ใหญ่พอใช่พื้นที่เยอะใช่มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ไม่ได้ไกลจากที่ทำงานผมมากแล้วก็
พื้นที่
เยอะ ที่ที่เยอะกว่าที่อื่นๆ
อืม
มีเออเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้อยู่คนเดียว
แล้วแม่ว่ายังไงบ้างเพราะเราจะเออ เราจะเอาแม่ไปอยู่ด้วย
มันต้องตกลงยังไงดีลกับแม่ยังไงว่าคนละครึ่งทางหรือว่า
โอ้ทะเลาะกันเยอะเหมือนกันนะ
เอาชอบใครเอาชอบแม่หรือชอบเรา
คือผมอะทะเลาะกับแม่เยอะไม่ได้ทะเลาะดีกว่าเรียกว่าเอ่อตบตี
เขาเถียงอ่า
<laughs> ถกถกเถียง
เขาเถียง
ถกเถียงกับแม่เยอะเพราะว่าเอ่อด้วยความที่เราอะเอ่อออกเงินเอง
อ่ะ
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมนี่แหละมีสิทธิ์ที่
เจ้าบ้านท่านหนึ่งเหรอ
ใช่เจ้าบ้านท่านหนึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะออกแบบผมมีสิทธิ์ที่ผมอยากทำอะไรผมจะทำได้
อ่า
ผมจะทุบตรงไหนผมจะทุบ
อ่า
แต่ว่าแม่ผมอะก็จะมี
คือเจ้าของ
อะไรครับ
เราคือเจ้าบ้านแม่เราคือเจ้าของ
แม่เราคือเป็นแม่เจ้าของไง
<laughs>
ก็เลยก็เลยจะมี
แล้วมีอำนาจเหนือกว่า
ใช่ก็ก็เลยก็เลยจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนิดหนึ่งแต่ว่าก็คนละครึ่งทางครับ
อ่า
อืมอ่ะอย่างนี้ว่าแม่เขาขออะไร
ใช่
ที่ที่ขัดใจเราอ่ะ
ๆแม่ขออะไรเหรอ Interior ธีม
อ่า
ธีมบ้านเขาเขาชอบความขาวๆนิดหนึ่ง
เออ
ชอบขาวๆความ luxu สีทองอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
แล้วไปยังไงว่าสีขาวสีทอง
สีขาวทองไงมันก็เออ
อ่า
ใช่ๆก็ก็จะมีความเรียกว่าอะไรสะอาดสะอ้านโปร่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจแม่นะแต่ผมก็รู้สึกว่าเออผมก็อยากได้โทนเข้มนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แบบอยากอ่าไม่ต้องดำก็ได้แต่เทาก็ได้อะ
อ่า
เทาก็ได้แล้วก็เอ่อผมอยากทำบ้าน แบบอยากทำห้องตรงไหนอยากทำห้องอะไรอยากทุบตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นอยากทำเสาตรงนี้อยากก็ทะเลาะกันเยอะอยู่เหมือนกันกว่ากว่าที่จะ
อ่า
เบ็ดเสร็จได้ครับก็อุ๊ยตั้งแต่บ้านแล้วเรื่องบ้านก็สลับมาหลายที่ก็ทะเลาะกับแม่อุ๊ยอยากอยากอยู่ใกล้กว่านี้อยากอยู่ใกล้เมืองกว่านี้แม่ก็บอกอุ๊ยอยู่ใกล้เมืองมันที่เล็กเกินไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบม้าม้าแก่แล้วม้าอยากไปเดินสะบัดแขนนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม เราจะมาแข่งเขาบ้าง
แสดงว่าในโครงการนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลย
มีครับมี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 ส่วนกลางก็ดีครับแล้วก็เอ่อด้วยความที่ unit น้อยด้วยความความเป็นส่วนตัวก็เยอะอยู่
อ่ะแล้วมาแล้วมาเข้าใจเรามา ในโทนที่เราต้องการเนี่ย
ก็คนละครึ่งทางนี่แหละ
เออ
ก็เราก็ไม่เข้าใจเขาบ้างเขาก็ไม่เข้าใจเราบ้างแต่ว่าผมว่าด้วยความที่เราอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อ เรียกว่าอะไรบ้านหลังแรกของผมอะเนาะก็ด้วยด้วยที่ซื้อด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราก็ต้องยอมเขาหมดทุกอย่างเพราะบ้านเขาไงไม่ใช่บ้านเรา
อ๋อเขาเป็นเจ้าของบ้านเต็มตัว
แต่อันเนี้ยเราใช้เงินเราซื้อเองทั้งหมด
อ่า
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่มันเป็นของเราบ้างแหละวะ
อ่าอ่ะแล้ว
เออ
อย่างอย่าง
แล้วแล้วเจมีไนน์เจมรู้สึกไงบ้างว่าเราซื้อด้วยเงินที่เราทำงานมาเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
อย่าง
โอ้ผมที่จริงผม plan มาตั้งนานแล้วครับว่าอยากซื้อบ้านหลังใหม่ใช่แล้วก็เอ่อพอถึงอายุยี่สิบพอที่เอ่อจะเป็นชื่อของเราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกภาวะ
บรรลุนิติภาวะยี่สิบแล้วก็ซื้อเลย <chuckles> เพราะว่าเก็บเก็บตังค์ไว้นานแล้วด้วยครับแล้วก็เอ่อรู้สึกว่า เอ่ออยากอยากย้ายไปที่ใหม่แล้วเพราะว่าที่เก่าเบื่อแล้ว <chuckles>
อยู่มายี่สิบปีแล้วเบื่อแล้ว
เอออยู่มายี่สิบปีแล้วเบื่อแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ที่เก็บของเราก็ค่อนข้างไม่ค่อยเหลือแล้วเพราะว่าของจากแฟนคลับด้วยอะไรนู่นนี่ด้วย ก็เลยซื้อหลังใหม่เลยแล้วกัน
มันเร็วกว่าที่ตั้งใจไว้ไหมอ่ะ
เร็วกว่าที่ตั้งใจไว้ไหมเหรอไม่นะผมว่ามันเป็น มันเป็นช่วงอายุที่อ่ะทุกคนอาจจะดูเด็กนะเพราะว่าเฮ้ยซื้อบ้านหลังแรกตอนยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืม
เก่งมาก
พอดีเลยแบบเออก็แต่ผมรู้สึกว่า มีตอนนี้แหละแล้วอยู่ไปยาว
เออคือเหมาะสมที่สุดใช่ไหมสำหรับเรา
ๆใช่ผมว่าเนี่ยก็อยู่กับแม่ด้วยแล้วแบบผมมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่อยู่ตรงนี้เลย
อ๋อก็คือมองถึงในเป็นครอบครัวเราอนาคตไปเลย
ใช่ผมดูเรียกว่าอะไรดูโรงเรียนแบบ อนุบาลแถวนั้นแล้วด้วยนะ
แป๊บนึงดูให้
ฮะ
แป๊บนึงนะเจมีไนน์อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
ดูไว้ให้ใคร
<laughs> ด้วยไงไปเรียน
ไม่มัน
โรงเรียนอนุบาล
อ๋อ
ดูในอนาคต
ทำไมอ่ะ
อ๋อสิ่งแวดล้อม
ไง
อ๋อสิ่ง
รอบข้างด้วย
สิ่งแวดล้อมรอบข้างแบบอ่ะข้างหน้าผมแบบมีมีห้างมี
แวดล้อม เออ
มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยอำนวยความสะดวกได้ยังไงบ้างโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
community อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าการเลือกบ้านมันมันอยู่ที่สังคมด้วยรอบข้างแบบถ้าสังคมดีถ้ารอบข้างมันดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็จะพาไปเราที่ดี
ไม่แปลว่าความตั้งใจของเราคือบ้านหลังเนี้ยคือหลังสุดท้ายแล้วที่แบบ
ไม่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 หลังสุดท้ายหรอกแต่ก็จะเป็นหลัง main ที่เราจะอยู่
เออ
จะ
ยาวๆไป
ยาวๆไป
อย่างหลังนี้เราเจ็บหนักไหมลูก
อะไรครับ
หลังนี้เจ็บหนักไหมราคาเออ
กี่หลักกี่หลัก
เจ็บหนักไหมอะครับโอ้โห
ต้องทำงานหนัก
<laughs>
เจตั้งงบไปเท่าไหร่
เออ ตั้งงบไปเท่าไร
โห โห
<laughs>
เจ็บหนักมาก
เหงื่อแตกไหมลูก
คุมงบไม่ได้เลยเลย
เออ
เลยไปยี่สิบสามสิบกว่าล้านอ่ะ
โอ้
ไม่
เลยงบไปเยอะมาก
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงว่าเอาตัวบ้านเอาตัวบ้าน
เลยเหรอใช้คำว่าเลยเหรอ
ตัวบ้านประมาณเท่าไหร่
เลยไปอีกเหรอตอนนี้ห้าสิบล้านถึงไหม?
ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยว
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
เออๆๆ พูดไปแล้ว
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
ไม่พูดว่าเลยงบไง
เราหลุดตัวเลขมา
อ่ะไม่
งบ
อ๋อ
อย่างนั้นงบ
ผมอาจจะสองร้อยก็ได้โถ
เออส่วนส่วนมากงบอะงบงบที่ทำมันทำอะไร
โอ้โฮ
งบเนี่ยคืองบบ้านเลย
ค่าบ้านหรือว่าค่าตกแต่ง
เออ
ค่าบ้านก่อนเอาแค่ค่าบ้าน
เออ
แค่ค่าบ้านก็เลยงบไปยี่สิบสามสิบล้านแล้ว
โอ้โฮ
นี่ยังไม่รวมตกแต่ง
แสดง
ยังไม่รวมตกแต่งเลย
ไม่แต่แต่เจมต้องตั้งเป้าไว้ไหมอะว่าบ้านหลังเนี้ยเราจะอยู่ในกรอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออ
เออมันบ้านเออเพราะมันบ้านมันเป็นบ้าน
บ้านหรือ
ตั้งแล้วตั้งแล้วผม
อ่ะ
ผมนะ
เออ
ผมบอก interior ไว้เลยว่าขอตกแต่งไม่เกินสิบแล้วกัน
เออ
แต่ไม่น่าเป็นไปได้
รู้สึกไงบอกว่าคนทำบ้านมันจะมีว่าบ้านก็รู้สึกมันโกออกมันจะบาน
บานดิบานผมเนี่ยดูรายการรายการเคหสถานบานปลายบ่อยมากช่วงเนี้ยเพราะรู้สึกว่าเออแบบดูดูให้เป็นวิจารณญาณความรู้ว่าเออเขาบานกันตรงไหนเราเราจะได้พยายามไม่บานตามเขา
เออ บานปลายจริง ๆ อืม
อ่ะ
บ้าง
แต่แต่แปลว่าเจเจมมีดึงหมายถึงดึงงบว่าแบบอ่าตรง
จริงๆเรามี
อันนี้ต้องลด
นี้ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยพยายามไว้
พยายามแล้วพยายามแล้วแต่แค่ตัวบ้านมันก็ <laughs> ก็เลยไปไกลแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเออก็คุ้มแหละเพราะว่าด้วยเอ่อด้วยทำเลด้วยด้วยด้วยความต้องการของเราด้วยตรงนี้มันตรงตรงกับความต้องการเรามาก
อ่าเจมส์กลัวกังวลไหมกับการที่แบบว่าหลายคนบอกว่าถ้าตกแต่งมันก็จะมีค่าช่างอาจจะโดนแบบช่างหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเตรียมใจไว้แค่ไหน
ก็ กลัวนะกลัวเนี่ยผมดูหลายที่มากแบบใน YouTube เงี้ยคิวเตโอป้าเนี่ยโดนโกงมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ๆ ๆ
โอ้ยผมดูเยอะมากผมแบบพยายามจะหาแบบอย่าโกงผมเลยขอร้อง ผมผมอายุแค่ยี่สิบเองอะ
เขาไม่เออ เขาไม่กล้าโกงแล้ว
คือตัวเจมีไนน์ศึกษา
อย่าโกงวัยรุ่นสร้างตัวอย่าโกงวัยรุ่นสร้างตัว
ไม่กล้าโกงแล้ว
เออผมอายุแค่ยี่สิบเองอย่าโกงผมเลย
ตอนนี้กำลังสร้างอย่าพึ่ง
คือตัวเจมเองศึก
คือถ้าใครจะมาเป็นผู้รับเหมาเจมส์บอกข้อแรก
เออ
ขอร้อง
เลย
ขอร้อง
เออ
อย่าโกงผมเลยผมผมเจ็บมาหนักแล้วอะไรเงี้ย
เออ เออสปอนเซอ เข้าได้ไหมในบ้านเนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเออ
โอ้ยสปอนเซอร์เข้าได้แล้ว ผมเจ็บหนักมากแล้ว
เออ
ขอร้องเถอะครับ สปอนเซอร์แอร์สปอนเซอร์ตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเตียงเฟอร์นิเจอร์เอามาให้หมดเลยครับ
เออ ได้หมดเนาะ ที่นอนยังไม่มีถูกไหมที่นอนก็ยังไม่มี
ตอนนี้
โอ้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรตกแต่งในบ้านเลยครับได้เข้ามาเช่าได้หมดครับ
เออว่า
ตอนนี้ในบ้านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับเรา
ตอนนี้ตัวบ้านเปล่าเลยครับ
เออ
ใช่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนออกแบบ interior อยู่ใช่ใช่
แต่แต่เจมเมื่อกี้เห็นเห็นบอกว่าอยากที่จะเข้าไปอยู่แล้วแปลว่ามันก็ต้องมีกำหนดไหมว่ามันน่าจะประมาณนานแค่ไหน
น่าจะช่วงต้นปีหน้า
อืมเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ไม่ไม่เกิน quarter สองปีหน้า
มีเลิกมียามไหม
มีครับมีมีมีเดี๋ยวแม่น่าจะเป็นคนรู้เรื่องนั้น แม่แม่เป็นสายมูไง
เออเออ
โอ้โหแต่เนี่ยแต่โอ้โหอยากเมานะ
เอาเอาเมาเมามาเมามาเอา
เอามาวันนี้มาหรือเปล่าวันนี้มาหรือเปล่า
มีเวลาฟังเอา
วันนี้แม่ไม่มาวันนี้แม่ไม่มา
เอาไม่มาเล่าได้เอาแม่ไม่มาเล่า
เมามา
โหแม่
ได้
โอ้
ผมนี่นะเรียกว่าอะไรอะผมดูหลายที่ใช่ปะ
เออ
แม่ผมจ้างอะไรอะอาจารย์ชินแสอะ
สินแสเหรอ
อ่า
ไปดูทุกที่
เออ
แล้วแต่ละที่ก็ไม่ใช่ถูกๆโอ้ยอาจารย์ชินแสอะไรจะแพงเลยขนาดนั้นงง
เออ
แล้วแล้วดูเยอะมากดูแบบอะอะไรนะห้อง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 ครัวห้ามห้ามอยู่ข้างล่างห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออตรงนี้หัวนอนนี้ไม่ดีนะบ้านต้องหันทางนี้นะ
เออ อ่า เออ
แล้วก็บันไดต้องวนทางขวานะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแสดงว่าบ้านหลัง
โอ้ยดูเยอะมากมันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรงง
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็คือโดนทุบหมดแล้วนะเพราะเปลี่ยนเปลี่ยนโซนบ้าน
ไม่ไม่ไม่แต่แต่เขาดูฮวงจุ้ยบ้านนี้แหละ
อ่าเป็นไงบ้างรวยไหม
ดูดูสองดีรวย
รวยใช่ไหมเออ
เออพอดูแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันมันส่งเสริมกับความเป็นเจมีไนน์ยังไงบ้าง
อ่าที่สินสินแสบอกแม่
อะไรนะ
สินแสบอกแม่ยังไง
มันส่งเสริมกับความเออส่งเสริมกับลูกเรายังไงบ้าง
เออ เขาดูทั้งเขาดูทั้งแบบดีทั้งกับแม่ด้วย
อ่า
ทั้งกับผมด้วยแม่จะดูเรื่องสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ ผมแม่ก็จะดูให้ผมเป็นเรื่องเรื่องการงานแล้วก็เรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ ควรควรตั้งอันนี้ไว้ตรงไหนนะควรวางห้องพระไว้ตรงนี้นะควรเอ่อหันหัวนอนทางนี้นะห้องน้ำอย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โหเยอะมากเยอะมากก็ต้องเปลี่ยนเยอะเหมือนกันเนี่ยมันจะบานตรงนี้นี่แหละ
บ้านต้องซินแสเหรอหรือบ้าน
บานซินแส
วันที่สินแสตอนนี้ราคาสินแสเกินบ้านนะ
ซึ่งเจมเชื่อไหมอ่ะพอเวลาเขาทักมาอะไรแบบเนี้ย
ผมอะเหรอ ผมไม่ค่อยเชื่อนะแต่ว่า
ก็ต้องปฏิบัติตาม
ก็
แต่ก็ไม่ขัดไม่
เนาะ
ขัดไม่ได้
กล้าขัด
แต่ก็ไม่กล้าขัดแม่
แต่เราไปตามคุณแม่ไป
ก็ให้เขาหน่อยแล้วกัน
อ่า
เออ
เจมส์จำวันแรกได้ไหมที่บอกแม่ว่าผมพร้อมแล้วที่จะมีบ้านหลังใหม่ที่จะซื้อมันจำวันนั้น moment นั้นได้ไหมอะ
เออจำ moment นั้นได้ไหมเหรอ จำได้นะ
อ่ะ
เออผมอะผมบอกแม่ไว้ว่า
ไม่ตอบไม่ได้
ผมอะอยากซื้อบ้านหลังใหม่ เองด้วยเงินของตัวเองแล้วตอนนั้นน่ะผมไปดูตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะด้วยความที่ผมเพิ่งเข้าวงการอะไรเงี้ยเงินตัวเองยังไม่ค่อยมีเยอะอะไรเงี้ยก็จะเป็นเงินเก็บจากพ่อแม่นี่แหละก็ดูแบบดูเล็กๆอะไรเงี้ยดูพวกทาวน์โฮมอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้เยอะแต่ว่า
สี่ห้าล้าน
คือเรียกว่าอะไรก็ดูตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วรู้สึกว่าเออด้วยความที่เรามีงานแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามา ไปดูที่นี้ไปดู เอส ซี Asset
โอ้ เข้าลูกค้าเว้ย
ยังกลับมาได้
กลับมายังกลับมาได้
มั่นใจเพิ่มอยู่
เขารักแล้ว
ไป
เออเขารักแล้วลูก
เขารักแล้ว
ไปดู เอส ซี ลดให้ผมได้อีกนะครับ
เออ
<laughs>
แล้วไงต่อครับพอมาดู
ใช่ใช่ก็ก็ด้วยความที่เรามีกำลังมากกว่าเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยความที่เราอยากอยากโชว์ power แม่เราแม่เราบอกแม่ผมก็บอกว่าเออช่วยได้นะแบบถ้าถ้าอุตส่าห์จะซื้อใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ขาดตรงไหน
ขาดตรงไหนบอกเขาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกไม่
เออ
ผมจะมีสิทธิ์กับบ้านนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะแต่แต่ที่เมื่อกี้ที่เล่ามานี่คือ
ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่ด้วยความที่เขาอยู่ด้วยไงก็
เออ
นิดนึงนิดนึงใช่ใช่แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ภูมิใจด้วยกับกับตัวเองด้วยที่เอ่อมีบ้านตั้งแต่อายุเท่านี้แล้วก็เอ่อดีใจที่ได้ซื้อบ้านให้แม่แม่ได้แล้วด้วยอะไร
เพราะตอนแรกเหมือนเจมพูดว่าความฝันก็คืออ่ะอยากซื้อรถด้วยตัวเองอยากซื้อ
อืม
อ่า
บ้านตอนนี้ก็มีครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
เฮ้ยทำได้แล้วเออใช่ปีที่แล้วนี่หว่าที่บอก
เออ
ใช่อันนี้ผ่านไปปีเดียวนะ
เออปี ปีที่แล้วผมบอกว่าผมอะไรนะ
อยาก
ความฝัน
แต่ซื้อรถ
เอ่ออยากซื้อบ้านเออ
ซื้อรถซื้อบ้าน
เออ
นี่ไง
นี่ไง
เออครบแล้วไง
เออ
ครบละ
แล้วต่อไปจะตั้งเป้าอะไร
อ่ะ
อยากทำอะไรอีกอยากซื้ออะไรอีก
เออเป็นเจ้าของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
โอ้
อันนี้ไม่แก้ข่าวยัง
หยอกหยอก หยอกหยอก
ถือหุ้นไหม
ไอ อันนี้ต้องกวาดอันนี้ต้องกวาดโครงการนี้ไปทั้งหมดอ่ะ
อ่ะไม่ แต่ตัดตรงนี้ลงนะ
เออเอาตรงนี้ลงนะ
ตัดตรงนี้ลง
ถือหุ้นไหมเออ
ซื้อหุ้น One Enterprise
อ๋อ
อ๋อเป็นหนึ่งในผู้อ๋อเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น
เออแสดงว่าต่อไปนี้เจอเจมีไนน์ก็คุณเจมีไนน์เออ
ใช่ แล้วห้องพี่ถาก็จะงอกมาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเย็นอีกห้องหนึ่งคือห้องเจมีไนน์
เออ
คือคือเป็นห้องเย็นที่สำหรับเจมีไนน์
เออ
ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้บริหารแต่หมายถึงว่าดื้ออย่าง
ไม่ได้เอาคนหนึ่งนะ
เออด้วย
เงี้ย
เจมีไนน์คาดว่าแบบว่าจะตกแต่งภายในอีกหกเดือนทันป่ะจะได้เข้าไปอยู่ในปีนี้ไหม
ในปีนี้ไม่น่าทันนะเพราะว่าเอ่อด้วยผมก็เรื่องมากอยู่ประมาณหนึ่งครับแล้วก็
อ๋อ อืม
ตอนจะไป
แม่ก็มีมีทั้งแม่ด้วยการตัดสินใจของแม่ด้วยการตัดสินใจของผมด้วยก็แล้วก็เรียกว่าอะไรการทำอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะนานน่าจะ quarter ปี
คิดว่าน่าจะเข้าไปอยู่ประมาณต้นปีหน้าปะน่าจะเสร็จ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ตอนนี้อยากได้อะไรอีกเป็นเพิ่มเติมไหมครับมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซื้อของรับขวัญบ้านใหม่หรือยังครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำบุญบ้านก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ
เออ
อ่ะมันงั้นฝากฝาก
อยากได้อะไรบอกเลย
อยากได้อะไร
เพื่อนโฟร์ เพื่อนโฟร์
อ่ะโพสโพส
อะไรฝากเพื่อนโฟร์
ของขวัญฝากบอกเพื่อนผมว่าเราอยากได้อะไร
เออฝากโฟร์ฝากโฟร์ถ้าจะเอาอะไรมายินดีขึ้นบ้านใหม่แกล้งพูดเดี๋ยวเขาได้ยิน
โฟร์เหรอ เอาอะไรมาขึ้นบ้านใหม่ดีวะ
อ๋อ
เอ
เราได้โอกาสแล้วพูดเลย
อ โซฟาแล้วกัน
โอ้
โซฟาเป็นสิ่งสำคัญในบ้านนะ
เออ
อ่ะเข้ามาเจอ living room ก็มีโซฟา
เออ
ใช่ก็โซฟาก็ได้นะเพื่อน
กี่ที่นั่งโซฟากี่ที่นั่งลูก
สักสิบที่นั่งแล้วกัน
แป๊บนึงโซฟาหรือโต๊ะกินข้าววะ
เออ
อะไรวะ
เออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็ก็อยากเรียกว่าอะไรเดี๋ยวทำบุญบ้านเจอกันแล้วกัน
อ่ะ อ่ะถามถึงคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
คอนเสิร์ตเริ่มซ้อมแล้วครับ
อืม
โอ้ยเป็นการเริ่มซ้อมที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยซ้อมคอนเสิร์ตมา
อ่า
อ่าใช่
ดีใจมากแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรพร้อม พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์เหรอพร้อม
ถามใครอ่ะถามใครอ่ะ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ดี พร้อมยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออมันเพราะว่าครั้งที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบมันมีงานเยอะเรากว่าจะได้ซ้อมมาสองปีกว่าใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ก็งานเยอะครับ
มันปีที่แล้วค่ะ
หมายถึงมันเร็วขึ้นจาก
เจมส์เนี่ยจำไว้
เอออันนี้
ปีที่แล้วที่ได้
อ่าใช่
มันต้องเดือน
เป็นเวลา
ใช่ใช่
นึงเออมันต้องยังไงบ้างเพราะเห็นบอกว่าเพลงแต่ละเพลงมันเยอะมาก
โหเพลงยากมากทุกเพลงเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำโชว์ทุกเพลงให้ออกมาเป็นไฮไลท์ทุกเพลงเพราะว่าแบบปกติอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตก็จะมีไฮไลท์แบบประมาณ
อืม
สามสี่ เพลงอะไรอย่างเงี้ยที่คนก็ลง story กันเยอะๆเลยอยากให้ลงทุกอันเพราะว่า
อ๋อลงแบบเป็นไข่ปลาอย่างนี้เลยครับ
ลงเป็นไข่ปลาเพราะว่าอันนี้ก็พลาดไม่ได้อันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยใช่ก็อยากให้ขึ้นเทรนด์ครับ
อ่า
<laughs> ก็เลย
ไม่คือเราเลือกเพลงเองปะ
เพราะอย่างหลายคน
เราเลือกเพลงเองทั้งหมดปะ
เลือกเพลงเองทั้งหมด
แล้วทำไมเราเลือกยากอ่ะ
แล้วก็
เออ
อะไรนะครับทำไมเลือกยากเหรอ
เอาก็เมื่อกี้เราบอกยากมาก
ก็เมื่อกี้เราบอกเพลงยาก
ก็ก็รู้สึกว่าอยากทำโชว์ให้ได้ดีไง
อ่า
แบบอ่ะเพลงปีที่แล้วส่วนใหญ่ก็ก็ เรียกว่าอะไรถ้าเทียบกับปีนี้ก็เบเบ
เอ
เออ
ปีที่แล้วมันโจะโจะมันเน้นเต้นปีนี้ก็คือ
อ
ก็เหมือนกัน
เหมือนเดิม
อ่ะ
<laughs> อ่ะแต่ว่า ปีนี้ไม่มีโจ๊ะ
อ่
อ่
ผมมาขายห
า
า
ล่อ
เออ
ใช่แล้วก็
มั่นใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
เนี่ย
พูดมาเนี่ย
แบบนึงนะ
เราพูดแล้วหัวเราะใครจะเชื่อ
ไม่แบบว่าเงียบกริบ
ผมมาขายหล่อปีนี้แล้วก็เพลงนี่เว้ยผมว่าเพลงปีนี้ดีมากทุกคนน่าจะรู้จักเกือบทุกเพลงเลยที่ร้องมา
เออ แสดงว่าทุกเพลงมี
ลูกสาวจะไปดูยายแรมเนี่ยเต้นเลย
ยายแลมเมื่อตอนเช้
เออ อ่
เออ
าๆไม่มี
า
ผมบอกแล้วว่าผมโชว์หล่อ
อ่า
แต่ก็จะอาจจะมีบ้างสักเพลงหนึ่ง
แถมแถมอ่ะ
อันนี้ถามกูเองหรือว่าบอกเรา
เออ
นี่พูดกับใคร
อีกอย่างหนึ่งของเจมส์หลายคนกังวลเรื่องแขกรับเชิญของเรา
กังวลทำไมอ่ะ
ว่าติดต่อไปเขาจะมาไหมหรือว่าเรา
ก็ปีที่แล้วไง
เขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
แค่ชอบเออว่ายังไง
เขาจะมาไหมเหรอ
ไปถึงแขกรับเชิญของเราเพราะปีที่แล้วก็กว่าจะ
อ๋อปีที่แล้วมันเซอร์ไพรส์นิดนึง
และปีนี้
เออ
ปีนี้ไม่เซอร์ไพรส์ละ
อ่า
เออ
ปีนี้ confirm
เออ
เขา confirm เธอแล้วใช่ไหม
confirm ว่า cancel confirm ว่า cancel
confirm ว่ามาดิ
เขา confirm เธอแล้วใช่ไหม
โอ้ยแต่ผมแบบเรียกว่าอะไรอ่ะผมเช็คไปหลายคนมากนะอ่ะผมบอกผมบอกคนนึงแล้วกันที่มาไม่ได้ผมเช็คลำไยไหทองคำไป
อ่า
เออเอาเมื่อกี้บอกไม่มีโจ๊ะ
แป๊บนึงเมื่อกี้บอกไม่มีไงนะ
ไม่บอกไม่มีไง
ไม่มีโจ๊ะ
เอาก็ผมเช็คไปไง
เออ
อ๋ออ๋อโอเค
อ๋อ
แต่ว่าเขาบอกว่า ลำไยทัวร์ยุโรปค่ะ
อ่
เออ
งงมากลำไยทัวร์ยุโรป
า
อ่ะ
อยากเห็นฝรั่งแบบ
อะไรทำไมตอนแรกถึงอยากได้เออ
ไม่ได้เข้ามาเพื่อโกดันฝรั่งร้องเพลงนี้
เออ
ตอนแรกมาถึงอยากได้เขามาร่วมอ่ะตอนแรกที่ติดต่อไปทำไมถึงอยาก
ตลกเลย โหก็น่าจะปังปุริเย่อยู่นะแบบโหถ้าเขามานี่
เออ
ก็ก็จะเป็นมิติใหม่ของวงการบันเทิงไทยที่เอ่อนักร้อง
เออ
อาร์ แอนด์ บี
นี่
นักร้อง มัวๆซั่วๆจะมาเจอกับลำไยไหทองคำได้ผมก็อยากเต้นแบบ
เออ
ไม่แต่เธอเธอสู้
แป๊บนึงเมื่อกี้บอกไม่มีเพลงแกแล้วทำไมเต้นได้วะ
ไม่เป็น
ไม่ว่ามาขายหรอก
เธอสู้กับแดนเซอร์เขาได้เหรอ
ไม่ได้ไง
เออ
ก็ให้เขามาแบก
เฮ้ยก็ว่าแม่
แต่แต่แต่ก็ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เออเออ
แต่ว่าเขาไม่มา เขามาไม่ได้เขาติด
อ่ะแต่แต่
แต่คนที่
ทัวร์
ที่เหลือล่ะ คนที่เหลือล่ะ
คุณคิดไว้ในใจที่คุณอยากได้เขามาใช่ไหม
มาแล้ว
เออ
confirm ทั้งสองคน
เอ
เออ
แล้วเราบอกว่าสองวันไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ
สองวันไม่เหมือนกัน
แขกรับเชิญไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ่า
ไม่เหมือน
เออ
เขาแตกต่างกันยังไงบ้างสองวัน
แตกต่างไงบ้างเหรอ เขาบอกว่าเป็นผู้ชายทั้งสองวัน
โอ้ย
เออ
spoil เยอะเกินเนาะ
เออ เออ
เขารู้หมดแล้วนะ
ไม่รู้หรอกอะโถผู้ชายผู้ชายมีตั้งหลายคนกรุงเทพ
เออ
เอายืนยัน
เอาคน คนมีบัตรคนมีบัตรวันที่หนึ่งแล้ววันที่สอง
เออ
ต้องไปดูสองวันเลยไหมจะได้คุ้มไหม
โอ้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ไปดูวันที่สองนะ
เออยังไง
ถ้าคนวันที่สองลง story คุณจะเสียดายถ้าคุณไปดู story เขา
โอ้
นี่พูดจริงอะเนี่ย
เนี่ย
เออเชื่อ
ทั้งหมดที่มาใช้ตรงนี้ได้
เออ
เออตรงเนี้ยใช้ได้หมด
ตรงนี้จริง
อันนี้จริงๆ
เออแสดงว่าคนมีบัตรวันที่หนึ่งปุ๊บต้องซื้อวันที่สองทันทีตอนนี้
ใช่แล้วถ้าคนที่มีบัตรวันที่สองไม่ซื้อวันที่หนึ่งก็น่าจะเสียดายเหมือนกัน
วันที่หนึ่งหมดเลยไหม
เออ
โหแต่บอกเลยวันที่สอง
เออ
peak
โอ้โห
จริงเหรอวันที่สองพีคเลยเหรอ
มันพีคยังไง
เออพี่ยังไง
นิดนึงนิดนึง spoil
peak เลยอะ
ขอขอหน้าตา acting กับคำพูดว่าวันที่สองมันพีคยังไง
เออมันพีคมันพีคยังไงที่รู้สึกแบบว่า
เออ
ถ้าถ้าแขกรับเชิญขึ้นมาแล้วจะว้าวเหรอแบบยังไงว้าวยังไงอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออ
ทำท่า
ว้ายว้าย เออเออ
อ้าวสุดท้ายแล้วจะมี
เอาจริงๆหรือไม่ก็อายกโทรศัพท์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่โอ้ยกรี๊ดแตกแตนแน่นอน
อ่ะย้ำอีกทีวันไหนครับ
เอ่อ อะไรนะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตลูกคอินเสิร์ต
คอนเส ร์ต
คอนเสิร์ตครับ เจมีไนน์ โฟร์ท Run the World Concert ครับเอ่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับกับวันที่ หนึ่ง กันยานะครับก็ฝากด้วยนะครับ Thai Ticket Major นะครับสำหรับใครที่มาไม่ได้ก็ Live Streaming ครับก็วันที่สามเอ้ยวันที่หนึ่งกันยายังว่างอยู่นะครับก็ฝากไป จองกันได้ไปตำกันได้นะครับ
โอเคค่ะขอบ
อ้าวเจมีไนน์ทำหน้าหล่อๆหนึ่งรูปที่ว่าเออขายหลอกสองวันขายหลอก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออขายหลอก